เสียดายอยู่แล้วเงินแสนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อุ้ยน้ำลายฟง จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เพราะหน้าที่ก็มันมาแล้วเดะบาดนี้ มันจ่อมาแล้วในเมื่อพ่อใหญ่ข้อยเลาอยากอั่น แต่ว่าเอาไปเอามายายดาวก็อยากเปลี่ยนเสื้อเนาะพี่น้องจ้า เดี๋ยวมาพ้อกันจ้ากราบสวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนยายดาวมากราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่าหลังจากที่ยายดาวไปอุ่นสุกี้แล้วนะคะเนาะ แล้วก็ถือโอกาสไปเปลี่ยนเสื้อเนาะพี่น้อง ถือโอกาสไปเปลี่ยนเสื้อ <laughs> แล้วก็ไปเติมรสชาติต่างๆนะคะพี่น้อง ยายดาวไปเติมบักพริกเติมบักนาวอิหยังลงไปนะคะ เจ้าสิมายิงในฮอดมื้อใดเดี๋ยวเจ้าเจ้าก็ไปอยู่เมืองไทยแล้วว่าซั่นว่าเจ้าบ่มีเงินเดือนว่าซั่น อันนี้ก็ค่อยท่าเบิ่งกันค่ะพี่น้องจ้าอืมมาค่ะพี่น้องมาต่อกับยายดาวค่ะพี่น้องจ้าอ่า หลายคนเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยยายดาวมาเนาะค่ะเนาะว่า อันระวังผัวเจ้าน่ะไปอยู่เมืองไทยเนี่ยไปเจอผู้หญิงใหม่เด้อว่าซั่นว่าอืมเจ้าก็สิได้นั่งหอนอยู่เด้ว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมเนาะค่ะเนาะแล้วแต่พ่อใหญ่เลาสิเป็นไปเนาะคันเลาบ่ บ่วัดบ่พิจารณาสังขารเจ้าของหรือว่า บ่พิจารณามรณสติของเลาก็แล้วแต่เลาเนาะค่ะเนาะ ตามหลักพุทธศาสนาเพิ่นว่า หมั่นท่องภาวนา บทสวดมนต์มรณสติไว้อยู่บ่เซาว่าซั้นว่า ถ้าเราเป็นหยังขึ้นมาเราสิบ่ได้เสียใจ <laughs> พ่อใหญ่ฝรั่งข้อยเลาคงสิ อั่นสิท่องแบบนั้นอยู่ดอก เลาถึงบ่แคร์หยังเนาะค่ะเนาะ เออ ยายดาวก็ท่องไว้อยู่บ่เซานะคะพี่น้องจ๋า ผัวเจ้าไปพ้อผู้หญิงใหม่แท้แท้ยายว่าซั้นไปหั้นว่าซั้นว่า ก็คือยายดาวว่ายายดาวก็ control บ่ได้ อันนั้นแล้วแต่มันสิเกิดเนาะค่ะ บัดนี้ก็ ในเมื่อ ผัวเจ้าน่ะ ไปเจอ ผู้หญิงคนใหม่แล้ว ระวังเจ้าสิโดนเทเด้อว่าซั้นว่า อ้าว สิมาโดนเทบัดเฒ่า ก็บ่ได้เสียดายชีวิตดอก ก็ใจวัดใจกับพ่อใหญ่พอสมควรค่ะ คันเลาเทยายดาวบัดเฒ่า เลาไปอยู่กับผู้อื่น เขาก็สิเทเลาบัดเฒ่าคือกันค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ ตอนนี้ ยายดาวก็พยายามที่สิ จูนสิคุยกับพ่อใหญ่แทบทุกมื้อนะคะ เรื่องแบบนี้ เรื่องที่ ปัญหาที่ เอฟ ซี ข้องใจ ยายดาวก็ บ่ได้นิ่งนอนใจ ยายดาวก็ถามพ่อใหญ่นะคะ ถามทุกมื้อ เอาจั่งใด ข้อยสิไปอยู่กับเจ้า อยู่เมืองไทยเจ้าสิให้เงินเดือนข้อยเท่าใด ก็ยายดาวก็บอกเพิ่นไว้แล้วค่ะ ยายดาวบ่อยากไปบอกรำไร ถ้ายาย ถ้าเลาว่าเลาสิให้ก็คือเลาก็สิให้น่ะค่ะพี่น้อง ยายดาวบ่อยากไปเว้าหยังหลายเนาะค่ะเนาะ อ่า อันนั้นก็ ตอนไปอยู่เมืองไทย ก็ท่าเบิ่งว่าเหตุการณ์มันสิเป็นแนวใด ว่า ยายดาวสิเฮ็ดตัวแนวใดกับพ่อใหญ่ แล้วพ่อใหญ่เลาสิเฮ็ดตัวแนวใดรับผิดชอบแนวใดไปก็ว่า เลาอาจสิเจอค่าใช้จ่ายเลาอาจสิเจออิหยังหลายหลายอย่าง อืม ตรงนั้นบ่ที่เลาบอกว่าให้ยายดาวรอไปก่อน เลาอาจสิไปคำนวณว่า เลาสิจ่ายอิหยังต่อไป เออ อันนี้น่าคิดค่ะพี่น้องจ๋า แม่นบ่ค่ะพี่น้อง ผู้ใดฟังยายดาวอยู่จั่งซี้ก็ มาช่วยยายดาวตอบคำถามแหน่เด้อค่ะเด้อ มาคอมเมนต์ใต้คลิปให้ยายดาวฟังแหน่ค่ะ ว่ายายดาวก็เป็นน้องใหม่สำหรับเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ มาคอมเมนต์ให้ยายดาวเบิ่งแหน่ค่ะว่า มีพี่น้องคนไทย ที่มีข้อคิดเห็นแนวใด มาคอมเมนต์ให้ยายดาวเบิ่งแหน่ค่ะ เพื่อว่า เอฟ ซี ต่างๆเพิ่นสิได้มาอ่านเพื่อเป็นประโยชน์นะคะพี่น้องจ๋า โดยเฉพาะยายดาวตอนนี้ยายดาวศึกษาทุกช่องทาง ที่สิไปอยู่เมืองไทยว่ายายดาวสิอยู่จั่งใดให้ได้ให้รอดนะคะพี่น้องจ๋า เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มันก็ยาวแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดข้องอกข้องใจ ก็มาเบิ่งนะคะเด้อในคลิปนี้ หลายคนเพิ่นก็ว่า เจ้าโง่บ่ยาย เจ้าทิ้งเงินเดือนเจ้ามาแบบนั้น เงินเดือนบ่แม่นน้อยๆ งานเมืองไทยก็บ่แม่นหาง่ายๆ อ่า เงินเดือนก็หลายพอสมควรเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ยิ่งเจ้ามาอยู่เมืองไทยเจ้าบ่มีงานเฮ็ด ถ้าผัวเจ้าเจอผู้หญิงใหม่ ก็เทเจ้าบัดเฒ่า ผู้ใดสิมาดูแลเจ้าบัดเฒ่าว่าซั้นเนาะพี่น้องจ้า จั่งใดยายดาวก็กราบขอบบุญขอบคุณในความเป็นห่วงพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลายๆค่ะพี่น้อง กราบขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ อืม อาการยังบ่ทันดีดอกค่ะพี่น้องจ้า เสียงก็เมิบอยู่ค่ะพี่น้องก็เลยกินวิตามินซีตามคำแนะนำพี่น้องบอกมานะคะ